สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พบกับยายนาว อีกเช่นเคยนะคะ ช่องยายนาวสายฮา สวัสดี แล้วก็มีสาระดีๆ เกี่ยวกับต้นชวนชม มาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยค่ะสำหรับคลิปนี้ EP นี้นะคะเพื่อนๆ ยายนาวจะพาเพื่อนๆมาชม ต้นชวนชมที่ยายนาว เปลี่ยนกระถาง เปลี่ยนกระถางเสร็จปุ๊บ ก็ได้ชวนชมที่กำลังแตกช่อดอกออกดอกดกมากๆค่ะเพื่อนๆ การที่เรารู้จุด รู้ว่า การที่เรารู้ว่าต้นชวนชม สังเกตต้นชวนชมของเรา เขาไม่มีความเปลี่ยนแปลง เขาไม่มีดอกแทงช่อดอกออกมายายมะนาวจะมีต้นที่เปรียบเทียบให้ดูนะคะวันนี้ว่าต้นที่เปลี่ยนกระถางนี่ค่ะต้นที่เปลี่ยนกระถางและก็ต้นที่ยังไม่เปลี่ยนกระถาง ความแตกต่างของชวนชมมีเยอะด้วยนะคะเพื่อนๆมีเยอะด้วยนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆหลายคนหลายๆคนก็จะมีปัญหาตรงนี้นะคะ จะเจอปัญหาตรงนี้ตรงที่ว่าชวนชมปลูกแล้วไม่แทงช่อดอกนะคะ ทุกคนไม่มีดอกเลยแล้วก็ใบก็ไม่สวยนะคะ ไม่มีดอกเลย แล้วก็ใบก็ไม่สวยนะคะ เพื่อนๆมันก็ขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยนะคะเพื่อนๆปัจจัยที่หนึ่งนะคะ ปัจจัยที่หนึ่งก็คือ กระถางการปลูก กระถางกับการปลูกนะคะ ทุกคนสองปัจจัยที่สองนะคะเพื่อนๆแดดนะคะ การปลูกต้นชวนชม เราต้องคำนึงถึงแดดด้วยนะคะเพื่อนๆที่สองนะคะก็คือแดดนะคะ แดดต้องให้มีอย่างน้อยต้อง 80% นะคะ ถ้าไม่ได้ 100% ก็ 70-80% นะคะเพื่อนๆ ให้โดนแดดนะคะ ชวนชมจะชอบแดดนะคะ ทุกคนแล้วก็สองแล้วก็มาสามก็คือดินนี่แหละค่ะ ดินที่ปลูกนะคะเพื่อนๆ ดินที่ปลูกอัดแน่นในกระถางหรือเปล่าค่ะ แล้วก็แน่นเกินไปหรือเปล่า รากของชวนชมของเรานี่ค่ะ รากของชวนชมของเรา นี่ค่ะ ดูแข็งนะคะต้นนี้ ดูดินเห็นไหม ดินจะแข็งแข็งมากๆนะคะชวนชมต้นนี้ แต่ต้นนี้ยายมะนาว เพิ่งเปลี่ยนกระถางได้เนี่ยค่ะ1 เดือนนะคะ ต้นนี้น่าจะไม่ถึง1 เดือนนะคะ น่าจะประมาณ20 วันได้20นะคะ เพราะว่าเนี่ยค่ะ เปลี่ยนกระถางปุ๊บเนี่ย ยายมะนาวจะปลูกต้นไม้ก็คือปลูกกับใบก้ามปู ดินใบก้ามปูเห็นไหมคะ สังเกตได้เลยว่า ยายมะนาวปลูก ดินใบก้ามปูนี่ต้นใบก้ามปูนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ต้นใบก้ามปูกำลังงอกออกมา แล้วตัวนี้ แห้งสนิท เพราะว่าหลายปีแล้วไม่ได้เปลี่ยนกระถางนะคะ หลายปี ประมาณ2 ปีหรือเปล่า ก็ยังไม่แน่ใจเนาะค่ะเนาะเพราะว่าต้นไม้ของยายนาวเยอะนะคะ ขนาดต้นนี้นะคะ ยายนาวเปลี่ยนนี่ค่ะ เปลี่ยนดินเพิ่งเปลี่ยนดินให้นะคะ เปลี่ยนดินให้ เห็นไหมยังเห็นรอยนี่อยู่เลยค่ะ เริ่มแล้วค่ะ เริ่มที่จะแทง ช่อเห็นไหมเริ่มที่จะแทงช่อดอกนะคะ เริ่มที่จะแทงช่อดอกออกมา ตัวนี้ดินแข็งมาก ตัวนี้ดินเห็นไหมดินนุ่มแล้วก็โปร่งโล่งนะคะ ทุกคน ต้นนี้ดอกตรึมเห็นไหมคะ ดอกตรึม ต้นนี้นะคะ เห็นไหม ต้นนี้น่าจะเป็นเขาแกละ ใบเขาแกละ ใบเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็ยังไม่มีดอกนะคะ ไม่มีดอกออกมาเลย นี่ค่ะ ไม่มีดอกออกมาเลย กระถาง นี่ค่ะ ไม่ได้เปลี่ยนนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนกระถางนี่แหละค่ะสาเหตุหลักๆนะคะ ทุกคน การที่เราไม่ได้เปลี่ยนกระถาง การที่ปลูกต้นไม้ การที่ไม่ได้เปลี่ยนกระถางก็จะมีส่วนเยอะเลยนะคะ ทุกคน เพราะว่าดินในกระถางของเขาเนี่ยค่ะ ดินในกระถางของชวนชมของเราเนี่ย รู้สึกว่าจะแน่นนะคะ ดินจะแข็งจะแน่น เขาเดินกินอาหารไม่ได้สะดวก ถึงแม้ว่าจะใส่ปุ๋ย ถึงแม้ว่าจะเติมปุ๋ย ถึงแม้ว่าจะเติมจุลินทรีย์ลงไป เขาก็ยังต้องการที่อยากจะให้เรา เปลี่ยนกระถางให้อยู่ดีนะคะ เพื่อนๆเนี่ยตัวนี้ แต่ตัวนี้นะคะ ยายมะนาวมีข้อเปรียบให้ดูเลยค่ะ เห็นไหม ช่อดอกแทบทุกกิ่ง แตกออกมาแทบ ทุกกิ่ง ทุกขั้วมีดอกหมดค่ะ เห็นไหม ตุมๆออกมาเห็นไหมคะ นี่คือการเปลี่ยนกระถาง ให้กับต้นชวนชมต้นไม้ที่ทุกคนปลูกแล้วก็รักนะคะ ทุกคน คนท่านที่รักต้นไม้จะเข้าใจค่ะ จะรู้เนาะสำหรับ การปลูกต้นไม้ต้นชวนชม นะคะ ดอกจะดกด้วยค่ะ ดอกจะดกด้วย ให้เห็นแบบชัดเจนเลยนะคะ ทุกคน แดงอัศวินหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจนะคะ ต้นนี้เห็นไหม ยายมะนาวจะปลูกแบบนี่ค่ะดินใบก้ามปูผสมเศษวัสดุใบไม้แล้วก็วางถ่านนะคะ วางถ่าน วางเศษวัสดุกาบมะพร้าวจะวางไว้โค้งๆงอๆแบบนี้เลยนะคะยายนาวจะไม่สับนะคะยายนาวจะไม่สับ จะใส่แบบนี้เลยนะคะยายนาวจะวางให้ต้นชวนชมของยายนาวแบบนี้นะคะ แล้วแต่บางคนแล้วแต่บางท่านนะคะแล้วแต่บางคนที่เขาปลูกนะคะบาง คนเขาก็สับแต่ยายนาวไม่สับนะคะเพราะว่า กันพวกไก่พวกอะไรมาคุ้ยมาเขี่ยได้นะคะกันไม่ให้ไก่ มาคุ้ยมาเขี่ยเพราะว่ายายนาวปลูกต้นไม้เลี้ยงพวกสัตว์พวกไก่อะไรด้วยเนาะค่ะเนาะเพราะว่า ถ้าเขามาคุ้ยเขี่ยแล้วก็จะทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยไม่สวยนะคะเนี่ยทำให้เสียนะคะสมดุลของเขาไปยายนาวจะวางอย่างนี้ที่วางอย่างนี้เพราะว่ากันไม่ให้ ไก่เนี่ยเข้ามาคุ้ยมาเขี่ย ต้น โขดของชวนชมของเราได้เพราะว่ายายนาวจะวางบางต้นก็วางไว้ที่ต่ำๆนะคะทุกคนนี่คือเป็นการปลูกชวนชมที่ถูกต้อง และทำให้ชวนชม ติดดอก ดอกดกๆรากไม่เน่าด้วยค่ะรากไม่เน่าด้วยดินโปร่ง ด้วยดินใบก้ามปู ปลูกแล้ว เราก็หาเศษวัสดุตัวเนี้ยค่ะ เศษวัสดุของกาบมะพร้าวที่ไม่สับ ทำไมยายนาวปลูก วางกาบมะพร้าวแบบไม่สับยายนาวปลูกแบบ ไว้เชยชมไว้ชมหน้าบ้านนะคะ ก็มีพวก ยายนาวก็จะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อะไรอย่างเงี้ย กันไม่ให้เขามาคุ้ยเขี่ยของเราได้มาคุ้ยมาเขี่ยออก จากต้นไม้ของเรานะคะทุกคนนี่คือทำไมยายนาวไม่ สับ นะคะไม่ทำเป็นให้สับละเอียดเหมือน คนอื่นๆท่านอื่นๆทำเนาะนี่คือเหตุผลที่ยายนาววาง กาบมะพร้าวแบบนี้นะคะเห็นไหมคะสังเกตได้เลยว่า ดอกดก ดอกดกมากๆค่ะดอกดกมากๆนะคะ จะปลูกเนี่ยค่ะ ปลูกด้วยใบก้ามปูแต่ตัวนี้ ดินเขาน่าจะนาน นานมากๆตัวนี้น่าจะเป็นเขาแกะนะคะเดี๋ยวยายนาจะทำ คลิปเปลี่ยนกระถางให้ต้นนี้นะคะจะทำ EP ต่อไปก็คือจะเปลี่ยนกระถางและจะรื้อออกมาดูว่า ในกระถางของเขาเนี่ยรากของเขาไปขดไปงออยู่ยังไงแบบไหนเขากินอาหารไม่เพียงพอ เขาถึงไม่ติดดอกออกดอกมาให้เราได้เชยชมนะคะ ทุกคนนี่แหละค่ะคือวิธีปลูกและการปลูก ต้นชวนชมอยากให้ติดดอกออกดอก นะคะ อยากให้สวยๆ เราก็มีตัวนี่ค่ะ เปรียบให้ดูค่ะ เปรียบเทียบกันเลยนะคะ ให้ดูแบบชัดเจนเลยว่าข้อเปรียบเทียบที่ว่า เพื่อนๆหลายท่านปลูกชวนชมแล้วไม่ติดดอก ยายนาวก็ทำคลิปนี้ออกมาก็คือเพื่อเป็นประโยชน์นะคะ ให้กับคนที่รักชวนชม ให้กับเพื่อนที่รักชวนชม เช่นเดียวกับยายมะนาวนะคะ ยายมะนาวรักต้นไม้ทุกๆชนิดค่ะ แต่ชวนชมเป็นกรณีพิเศษเป็นการลองผิดลองถูกนะคะทำออกมาหลายๆคลิปหลายๆ EP ให้เพื่อนๆได้ศึกษาได้เอาไปปฏิบัติเอาไปปลูกกับ ต้นชวนชมของตัวเองนะคะ ต้นไม้ของตัวเองสำหรับท่านที่รักชวนชมนะคะ แต่ ก็มีหลาย EP นะคะทำออกมาไว้มั่งแล้วนะคะ เพื่อนๆลองเอาไปปลูกลองเอาไปปฏิบัติใช้กับ บ้านของตัวเอง ต้นไม้ของตัวเองลองดูนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์แล้วก็ยายนาวก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ฝากเพื่อนๆกดแชร์ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายมะนาวทำคลิปดีๆออกมาอีกนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย